สวัสดีเพื่อนๆชาวสองล้อนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวเขาปลาน้อย แล้วก็จะไปเส้นทางที่ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยไปนะครับ เส้นนี้ก็ลองไปดูนะครับ มันแล้วก็สนุกดีครับ ช่วงที่ผมไปจะเป็นช่วงที่ฝนตกใหม่ๆ ทางมันก็จะเละๆ ขี่สนุกมากครับ นี่ครับจังหวะนี้ก็ยกล้อเล่นไปซะเลย ตลอดเส้นทางที่ไปบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ดูได้จากวิวที่ถ่ายมานะครับ คือแบบขี่ไม่มีเหนื่อยครับ มีความสุขที่สุดละสำหรับชาวสองล้อเรา ก็มีน้ำขังอยู่ก็หลบกันนิดหน่อยครับ ไม่ใช่ปัญหา ไปครับ ลุยกันต่อ ดูจากทางแล้วขี่สนุกมากเลยนะครับ มีเนินเล็กๆ คือสามารถยกหน้าเล่นได้สบายๆเลยครับ มีอยู่จังหวะนึงครับที่ผมยกเล่นเห็นไหมก็สนุกไปอีกแบบนึงครับ จังหวะนี้นะครับโดนเพื่อนตะกุยดินใส่เต็มหน้าเลยนะครับ แต่ก็ไปต่อได้ไม่ใช่ปัญหาเขาเช็ดกล้องนิดนึง แว่นตาเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันจะช่วยกันเศษหินเศษดินอะไรจากคันข้างหน้ามาสู่เราได้ครับ ก็จะมีบางพื้นที่ที่ต้องหลบกิ่งไม้กิ่งไผ่อะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ชิวๆครับสบาย ของจริงในคลิปเนี่ยถนนทางลื่นมากเลยนะครับ ถ้าทรงตัวไม่ดีนี่ถึงกับเข้าข้างทางหรืออาจจะล้มได้เลยนะครับ
โอ้โหลื่นจัด
จังหวะนี้เพื่อนเบิร์ดเอากิ่งไผ่ออกให้นะครับ เพราะมันขวางทางอยู่ไม่สามารถไปต่อได้ แวะทักทายกับเพื่อนร่วมทางนิดนึงครับ
ลื่นชิบหาย <laughs> เปียกัดไม้ตะคริวจะแดกกรามกูแล้ว
กล้องที่ถ่ายเราไม่ได้ห้อยคอไปครับ เราใช้ปากกัดไป เพราะว่าที่ห้อยคอมันพังพอดีครับ กระแทกแรงไปหน่อย เส้นทางก็ประมาณนี้ครับ มี